สวัสดีค่ะ สวัสดีจากประเทศไอซ์แลนด์ ดินแดนน้ำแข็งขั้วโลกเหนือค่ะ วันนี้ว่าพามา ที่สระเป็ดนะคะ อากาศที่ไอซ์แลนด์ตอนนี้ไม่ดีนะคะ เพราะว่ามันเป็นหมอกเป็นควันอากาศมันเปลี่ยนแปลงมาก แล้วก็ตอนนี้ภูเขาไฟระเบิดนะคะ ภูเขาไฟกำลังระเบิดเลย นี่ค่ะ เห็นไหม อากาศมันก็เลยเปลี่ยนแปลงนะคะ วันนี้แม่มาแบ่งปันค่ะ ให้คุณยายมายืนแบ่งปันนะคะ ภูเขาไฟระเบิดนะคะ ห่างจากบ้านนาว่าไปประมาณ 40 กิโลเมตรนะคะ ก็ขับรถประมาณ 40 นาที แต่ว่า อากาศมันไม่ดีนะคะ เพราะว่ามันมีลม มันเลยทำให้มลพิษนะคะ PM ค่าฝุ่น ค่าแก๊สมันเยอะ เขาก็เลยต้องปิดนะคะ ปิดสถานที่รอบๆตรงนั้นหมดเลย ภูเขาไฟ ทำอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ เห็นไหมคุณยายเขาแบ่งปันนั่นให้เด็กน้อย ช่วยกันแบ่งปัน แต่ว่ามีขนมปังมาเยอะนะคะ เห็นไหมคุณยายเขานั่งฉีกฉีกขนมปังเป็นชิ้นๆในรถเลยนะคะ เห็นไหมนั่น เราไม่ได้ให้แต่ห่านให้แต่นกนะคะ คนเราก็ให้นะคะ <laughs> แบ่งปันไปเลยค่ะ แบ่งปันไปเลย กินด้วยนั่นคนกินด้วย ให้นกกินด้วย คุณยายเขานั่งหั่นหั่นฉีกฉีกขนมปังในรถมาแล้วนะคะ มันก็จะเร็วนะคะ ดูค่ะ เยอะแยะเลยนะคะ ขนมปังเยอะมาก แบ่งปันค่ะ แบ่งปันไปเลย ภูเขาไฟอยู่ฝั่งทางนู้นนะคะนู่นน่ะ ฝั่งข้างหลังที่แม่ยืนนะคะ ต้องขับรถไป 40 นาที อากาศไม่ดีแล้วก็มันเป็นลมมีพายุเข้าตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนู้นนะคะ ตอนนี้เป็นซัมเมอร์นะคะ ฤดูร้อนแต่ว่าอากาศแย่นะคะ ทั้งลมทั้งฝน อากาศไม่ดีเลย แล้วก็เชิงจะหนาวนะคะ แล้วก็เชิงจะลมดูกางเกงแม่นะคะ กางเกงคุณยายปลิวเลยนั่น ลมนะคะ ลมวอยวอย ลมวอยวอยนะคะ ลมพัด อากาศไม่ดี คนก็มาน้อยนะคะ เป็ดห่านมันก็หิวนะคะ เห็นคุณยายมาก็ดีใจกันใหญ่เลยนะคะ ออกมาต้อนรับถึงที่จอดรถเลยนะคะ บรรยากาศดีนะคะ ไอซ์แลนด์ตอนนี้ดอกมงดอกไม้มันก็จะขึ้นหญ้ามันก็จะเขียวนะคะ มันเสียอย่างเดียวเลยพายุมันเข้ามันก็เลยหนาวนะคะ นี่ค่ะ สระเป็ดตรงนี้อยู่ไม่ไกลนะคะ อยู่ไม่ไกลจากบ้านนะว่าขับรถ แป๊บเดียวนะคะ ขับจริงๆก็วืดเดียว3 นาที ถ้าขับเล่นๆก็5 นาทีนะคะ เห็นไหมเรามาแบ่งปันเราก็มีความสุขนะคะ มีความสุขทุกครั้งที่ได้แบ่งปัน ขนมปังมีมาเยอะแยะนะคะ ไม่ต้องกลัว ได้กินกันเยอะแยะ ไอตัวสีขาวนี่มันเป็นนกขี้โกงนะคะนี่ เห็นไหม มันชอบโกง มันชอบมาแย่งคนอื่นเขาเนี่ย ปากมันอะจะงอยปากมันแหลมมากเลยนะคะ เป็ดก็สู้เขาไม่ได้หรอก กินไม่ทันเขาเนี่ย เป็ดเนี่ย ทั้งเป็ดลายเป็ดเขียวนะ กินไม่ทันในนกหรอก นกมันมาจิกๆแล้วมันก็บินหนีนะคะ แล้วปากมันแหลมมากนะคะ นกเนี่ย เป็ดห่านมันก็ปากใหญ่อย่างเงี้ย มันก็ช้า มันก็บินไม่สูงเท่าเขา มันก็กินได้น้อยกว่าเขาเห็นไหมนั่น ดูดิ ดูนก ดูนก <laughs> นก <laughs> อากาศดีดีนะคะนี่ แต่ลม แต่ว่าตอนนี้ถือว่าอากาศดี ห่านที่เคยเห็นในคลิปบ่อยๆ ห่านปากแดงนั่นสงสัยอพยพไปที่อื่นนะคะ ไอ้ว่าไปสระเป็ดในเมืองก็ไม่เจอห่านนะคะ สงสัยพากันอพยพไปที่ประเทศอื่นแล้วนะคะ จะเหลือแต่พวกนี้นี่ มาหากินที่นี่มาวางไข่นะคะ ตอนนี้นกสีขาววางไข่นะคะ แล้วก็เขาจะเก็บไข่นกมากิน ไข่นกมาขายนะคะ แต่บ้านก็ไม่กินนะคะ เรากินไข่ไก่ธรรมดานะคะ ไข่นกเราก็ไม่กินเนาะ แล้วก็ไม่อยากเสาะแสวงหากินนะคะ เพราะว่าเรามีไข่ให้เรากิน ไข่ไก่ก็กินได้นะคะ นี่ค่ะ มันเป็นฤดูกาลของเขานะคะ เขาจะมาหากินที่ไอซ์แลนด์ มาวางไข่ที่ไอซ์แลนด์ 2-3 เดือนนะคะ พอลูกแข็งแรงเขาก็บินอพยพไปหากินที่อื่นต่อนะคะ ไอ้นกสีขาวนะคะ อากาศก็เย็นนะคะ นี่เย็นเชิงจะเย็นแล้วลมพัด เมื่อกี้ขับรถมาจากในเมืองนะคะ เมืองหลวง เมืองหลวงก็อยู่ห่างจากบ้านนะว่าประมาณ 7 กิโลนะคะ ขับรถ เมื่อกี้ขับรถนานนะ เพราะว่ารถติด มันเป็นช่วงเวลา 4 โมงเย็นนะคะ แต่ว่าไปธุระในเมืองตอน 4 โมงเย็นก็รถ โอ้โห รถเยอะมากเลย รถติดยาวเลยนะคะ เด็กๆ เด็กๆพวกนี้สงสัยมาหาเก็บขวดหรือเปล่าเนี่ย เอารถเข็นห้างมาด้วยเนี่ย เด็กฝรั่งฉลาดนะคะ เด็กฝรั่งเขาฉลาด พ่อแม่เขาก็ใจดีนะคะ เนี่ยเขาก็ปล่อยลูก เพราะว่ามันไม่มีอันตรายนะคะ ที่ไอซ์แลนด์เนี่ยมันจะปลอดภัยนะคะ พ่อแม่เขาก็ไร้ความกังวลถ้าลูกไปข้างนอกนะ อากาศดีมากเลยรอบๆตัวว่านี่เป็นอย่างนี้นะคะ หญ้าก็จะเขียวแล้วนะคะ ใบไม้ก็จะมีแล้วนะคะ หนาวแล้วคุณยายหนาวแล้วลมแรง คุณยายหนาว ดูสิ ขนมันอะไอ้ขนนกอะนะคะเนี่ย ขนนกเนี่ยแพงมากเลยนะคะ เพราะว่า เขาจะมีฟาร์มเลี้ยงนกนะคะ ดูตัวสีเทาดิเพิ่งฝึกหัดบินเลยนะคะนี่ไอ้ตัวเล็กๆเนี่ยลูกมันนะคะที่มันมาวางไข่เอาไว้เนี่ยลูกมันนะเนี่ยตัวเล็กๆเนี่ย ตัวเล็กๆสีเทาขาวๆเนี่ยลูกมันนะคะนี่ เห็นไหมเขาฝึกลูกเขาออกมาหากินแล้วเนี่ยตัวเล็กๆเนี่ย ดูสิ เนี่ยตัวเล็กๆเนี่ยเพิ่งเกิดเนี่ยออกมาหากินแล้วเนี่ย เพิ่งมาวางไข่เมื่อกี้นี่เอง ตอนสโนว์หมดเนี่ยเขาก็มาวางไข่ ตอนนี้มาฝึกลูกให้ออกมาหากินแล้วนี่ อีสีเทาๆนี่นะคะนี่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  สีเทาๆตัวเล็กๆนี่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  ขนยังอ่อนๆอยู่เลยเห็นไหมคะ สีปีกมันยังจืดๆนะคะ สีขนยังจืดๆอยู่เลย ฝึกบินนะคะกำลังฝึกหากิน โอ้ Amazing มากเลยวันนี้ออกมาเจอลูกนกนะคะ ที่เราเฝ้าดูให้อาหารมันนะตอนมันมาใหม่ๆ เมื่อประมาณเดือนที่แล้วนะคะมันมา แล้วก็มาเนี่ยมาออกลูก ออกมาเป็นผลผลิตให้เราเห็นเลยนี่ทันตาเห็นเลยนะคะ เห็นไหมเราได้แบ่งปันตั้งแต่รุ่นแม่ รุ่นพ่อมาถึงรุ่นลูกเลยนะคะแบ่งปันต่อเนื่องนะคะแต่ว่าก็จะแบ่งปันเรื่อยๆนะคะ ไอ้พวกที่ลอยในน้ำนั่นกินอิ่มแล้วนะคะนู่นน่ะ จิกขนมปังไปกินในน้ำนะคะนี่ พวกเป็ดห่านนี่มันก็ กินเศษๆนะคะเพราะว่าบินได้ไม่ไกลเหมือนนกนะคะนี่เห็นไหมเห็นไหม วันนี้พิเศษมากเลยนะคะเพราะว่าเราเห็นลูกนกนะคะ อุ้ยดีใจดีใจดีใจนะคะขนมปังของเรา แบ่งปันค่ะแบ่งปันไปเรื่อยๆนะคะ ดูค่ะอากาศสดชื่นมากเลยโอเคค่ะคลิปนี้ฝากเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะว่าก็หนาวนะคะ ว่าไม่ได้ใส่ เสื้อกันหนาวนะคะ โอเคค่ะคลิปนี้ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ